ถามว่ารายได้เนี่ยดีบ่ค่านอเนี่ยสองบาทครับนอสดถ้าไปต้มตัดนี้ตัดนี้ตัดนี้สามบาทครับถ้าปอกขายสั่งเป็นกิโลประมาณสามโลร้อยห้าสิบกิโลห้าสิบบาทแต่ว่าถ้าแบบนี้ตะไคร้สองหัวใบมะกรูดสามใบสิบบาทครับ
มัดรวม
มัดรวมเครื่องแกงเป็นเงินนะครับถ้าสิบอันก็ร้อยหนึ่งเฮ็ดยี่สิบอันก็ได้สองร้อยครับเฮ็ดสามสิบอันก็ได้สามร้อยแต่ว่าสามร้อยนี่ถ้าตีเป็นการใส่เวลานี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งล่างไปตัดไปมัดชั่วโมงหนึ่งแต่เงินสามร้อยแต่ว่าทำทำงานรับจ้างนี่แปดชั่วโมงจะได้เงินสามร้อยไปอย่างปกติผมมักปลูกพืชมันบ่ได้หายากคืองัวคือควายบ่ได้น้ำเลี้ยงปลูกไว้แล้วห้องก็หนีไปเฮ็ดน้ำอื่นแต่ว่านี่มือหนึ่งหาชั่วโมง
มีรายได้เท่าไหร่ครับไอ้
ถ้าเอาแบบเบสิกเลยเอาแบบพออยู่พอกินแต่กี่สมัยโควิดนั่นมือละ สองพัน กว่า
โอ้
ครับผมอีหลี
ปลูกข่านี่นะไอ้
แมนเดี๋ยวนี้ก็มัดไปมือละร้อยยี่สิบ
กำละ
สิบบาท
พันสองได้
แมนครับ
บ่ร่วมกับขายพัน
อันนั้นอีกมันคนละแผลเอาสามสี่กว่าก็ได้เงินสองสามร้อยแล้วครับเฮาที่เบิ่งลูกค้าเฮาว่าถ้าเพิ่นขายดีเพิ่นก็สั่งเฮาเพิ่มถ้าเพิ่นขายบ่ดีเพิ่นก็สั่งลดลงจังซี่แต่ว่าถัวเฉลี่ยแล้วนี่ประมาณมื้อละพันเฉพาะอันนี้ครับผมมื้อละพันบาทสบายพอปกติผมนี่สามเดือนสี่เดือนผมมาขุดแถวนึงสามเดือนสี่เดือนผมมาขุดแถวนึงวนมาตลอดปีนึงขุดสี่ครั้งแถวนึงสิได้ครั้งละประมาณ สามพัน ปีนึงขุดสี่ครั้งก็สี่ สาม สี่ สอง หมื่นสองต่อแถวอยู่นี่ยี่สิบห้าแถวพุ่นหมื่นสอง สามแสนกับอยู่พุ่นแค่พันห้าร้อยกว่าเบ็ดเสร็จนี่สี่แสนกว่าทีจบปหกครับผมมีหยังมีแต่หนึ่งสมองกับสองมือสู้บ่ต้องยากครับตลาดเพราะว่าคนปลูกน้อยก็คนกินกินเช้ากินเที่ยงกินแลงกินดึกกินทุกคาบกินทุกคู่เรือนกินทุกเงื่อนกินแล้วขี่ออกขี่แล้วออกแล้วกินใหม่อย่าสิว่ามันตันครับตลาดเคยเห็นบ่เขาขายของกินมันเจ๊งบ่บ่มีเจ๊งครับมีแต่ตัวโรงงานอันนั้นนี่นี่ปิดตัวอันแนวกินบ่เคยมีปิดตัวครับผู้มีที่หน่อยงานหนึ่งสองงานสามงานจังซี่แบบว่าบ่มีเวลาดูแลรักษานี่ค่าก็ดีเฮากับมีรายได้หลักรายได้รองรายได้เสริมอ่าเหลือกินเฮาก็ขายเหลือขายเฮาก็แจกบ่ต้องไปย่านว่ามันบ่มีของขายตลาดกว้างครับประสบการณ์ผมสิบกว่าปีผิดแต่ว่าอย่าคันคนคันไม่มีใครรวยหรอกครับในโลกนี้ผู้ใดคันแล้วรวยบอกมาหาผมให้เบิ่งในผมสิไปกราบไปไหว้คันแล้วรวยครับคนขยันอาจสิบ่รวยแต่ว่าบ่อดตายแค่นั้นแม่นบ่ซั่นอย่างน้อยเฮาก็ได้กินเมื่ออะไรกินเมื่อมีเฮาก็บ่ได้ซื้อเงินเฮาก็บ่จำเป็นต้องใส่เงินของเจ้าของ
อลังการงานข่าตาแดงคลิปดีอีพี่ดีขออนุญาตเช็คอินบ้านดอนกอยตำบลหนองอีเถาอำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับพามาเบิงคนมีคาครับอ้ายตีบเราเป็นคนมีคาเล่าปลูกคา สี่พัน กอสร้างรายได้มีเงินใส่บ่ขาดมือครับส่วนรายละเอียดสิเป็นจังไหนคันพี่น้องฮักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนไปละครับไปพ่อกับไอตีบเลยครับ
การปลูกข่าก็สมมุติว่าข่ากว่านี่มันมันใหญ่แม่นบ่เบาพื้นวิธีการขุดก่อนถ้ามันกว่าใหญ่เอาปุ๋ยโรยปุ๋ยโรยก่อนครับเพื่อหยังเพื่อเฮาสิบ่ได้เสียเวลามาโรยทีหลังแล้วก็ขุดขุดแบบเอาขึ้นทั้งเงาเลยครับ เนี่ย
โอ้อลังการงานสร้างเลยอดีตพี่ตีบสีขุดเอาพันธุ์ไปปลูกให้พี่น้องเบิ้งแม่นบ่ครับ
ครับผมถ้ากอมันใหญ่แบบนี้เฮากะสิเหลือไว้นิดหน่อยเพื่อมันขยายพันธุ์บ่แหย่กันค่ายิ่งห่างยิ่งบางยิ่งแตกครับอย่าไปจงมันไว้ นี่ครับคือกอข่านี่ที่เฮาจงไว้ไว้เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปเฮาบ่ต้องไปปลูกไหมครับเนี่ยแต่สำหรับผู้สิปลูกไหมเริ่มต้นไหมผมสิสอนวิธีปลูกพ่นโซนาขุดคาขุดรอบนอกทางในมันขึ้นโคนนี่มันแหน่กันครับนี่มันเป็นสั้นเป็นสั้นนี่เฮาต้องเอาข้างบนออกให้มันเหลือทางนี้เหนียวไปปลูกได้ขยายพันธุ์ได้แต่ว่าหลักๆก็คือให้ขุดกลางออกจงขอบไปเพื่อคาขยายตัวไปเรื่อยมันสิบ่ขึ้นเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นเฮ็ดบ่ยากค่ะ
ในระหว่างที่เดินทางไปหาหมองปลูกบ่เป็นการเสียเวลาพี่ตีบผมถามเลยว่าพี่ตีบปลูกคาเขาซื้อคายังครับ
ข่าตาแดงไง
ปลูกทั้งหมดจากไรครับอยู่นี่
อยู่นี่สองไร่อยู่สวนไร่หนึ่งไปสามไร่สี่พันกอครับเฮากะขุดพอเป็นหลุมพอประมาณครับเลิกไหลกับบ่ดีครับข่ามันแน่นข่าหัวเลี้ยวตื้นไหลกับบ่ดีข่าหัวเขียวครับบ่ขาวปลูกข่าเนี่ยประมาณสิบห้าเซนนี่พอดีการปลูกข่าเนี่ยเฮาสิอยากได้นอไปทางไหนไปทางแถวนี้หรือแถวนี้ก็เลือกหันนอนี่ครับไปตามนี่ถ้าหันมั่งนี่มันจะออกทางข้างคู่แต่ถ้าผู้บ่เฮ็ดเป็นคู่นั่นหันไปทางไหนก็ได้แต่ว่าสำหรับเฮ็ดคู่คือผมนี่ผมที่หันนอบางพี่มันเดินไปเดินหน้าไปเรื่อยๆครับมันก็สิบ่ได้ปลูกไหมเอาดินถมไว้ดินถมไว้นี่หนึ่งหามหามใส่ปุ๋ยเคมีเดือนหนึงให้มันติดซะก่อนจังใส่ครับข่านี่ใส่เวลาประมาณ หกเจ็ด เดือนเริ่มขุดนอสับนอได้แต่ถ้าปลูกเป็นธุรกิจเป็นรายปีก็คือปีนึงก่อใหญ่ๆปลูกข่าบ่ยากจักเม็ดเอาดินกบไว้ให้มันเหลือจากหลังฝ่ามือเพื่อเอาฝุ่นมากบหรือแกบดำมากบแค่นั้นเฮาก็ให้น้ำสามมือครั้งสี่มือครั้งเดียวแต่สภาพดินว่ามันแห้งหรือบ่แห้งแค่นั้นครับอันนี้บ่ได้ยากจะหลังจากเดือนหนึ่งข่าแท่งนอไม่แล้วปุ๋ยทั้งใบทั้งรากฉีดพ่นเพราะว่าข่านี่สิบ่มีศัตรูพืชหยังครับแต่ว่าอย่าเร่งยูเรียเพราะว่าหนอนกอที่เจาะลำต้นตามที่ผมปลูกมาสิบกว่าปีนี่หนอนกออย่างเดียวถ้าใส่ยูเรียถ้าใส่สูตรเสมอนี่บ่เป็นหยังครับระหว่างกอนี่ประมาณเมตรนึงครับเนี่ยเห็นบ่ปลูกใหม่ๆเนี่ยได้เดือนสองเดือนก็เริ่มแตกหนอแล้ว
ระยะกอเม็ดหนึ่ง
เมตรนึงครับเมตรนึง
กอหนึ่งที่ควรไว้จักต้นครับไอ้
ถ้าปลูกไม้ก็สามแง่ง
พี่ตีบครับให้น้องถามคำถามยอดฮิตประจำช่องเนี่ย
ว่า
ปลูกแล้วเอาไปขายใสครับ
ปลูกแล้วเอาไปขายใส่คือครับคนบ่ทันปลูกขึ้นยากแล้วหม่องขายเออบ่ทันปลูกเด้นี่จักสิไปขายหม่องใดดูว่าที่บ่รู้ว่าเจ้าของก็เล่นเฟซเล่นไลน์ขายในตลาดได้ที่ในพื้นที่แต่ว่าขายออนไลน์นี่ได้ทั่วประเทศทั่วโลกครับผมตลาดมันมีรองรับอยู่สองหม่องคือในท้องที่กับขายทั่วทีทั่วทีก็ขึ้นในเฟซออนไลน์ครับผมขอเป็นแรงใจให้ทุกท่านที่ตกงานหาอาชีพเสริมเพื่อมีรายได้จุนเจืออาจสิผู้มีที่หน่อยงานหนึ่งสองงานสามงานจังซี่แบบว่าบ่มีเวลาดูแลรักษานี่ค่าก็ดีเฮากับมีรายได้หลักรายได้รองรายได้เสริมอ่าเหลือกินเฮาก็ขายเหลือขายเฮาก็แจกบ่ต้องไปย่านว่ามันบ่มีของขายตลาดกว้างครับประสบการณ์ผมสิบกว่าปีคนสู้นี่ออกได้สามหน้าบ่ชนะก็เสมอบ่เสมอก็แพ้แต่ว่าคนยอมแพ้นี่ได้หน้าเดียวครับส่วนมากสิบ่มีหยัง
แพ้เลย
แพ้แค่คิดก็ท้อแค่คิดก็ถอยบ่ทันทำก็ท้อถอยแล้วก็เลยบ่มีแรงใจหยังเฮาสิใส่ชีวิตคุ้มค่าบ่แต่ละมื้อนี่เวลามันเอาขึ้นมาได้ดอกมันเมื่อยทุกคนได้เฮ็ดเวียกนั่นนั่นน่ะขอเป็นแรงใจให้ทุกคนครับเอาไปเป็นแนวทางผู้ใดจะมีรายได้สร้างรายได้เสริมให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนบ่ได้น้อยก็ได้หลายครับผมรับประกันขยันเฮ็ดขยันสร้างขยันมั่งขยันกลขยันไปโดนเงินล้านอย่างถุงครับจากประสบการณ์พอติบครับผม
พี่ตีบครับราคาพี่น้องของเฮาเบิ่งคลิปนี้แล้วว่าท่านคักใจอยากเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำพี่ตีบพี่ตีบยินดีบ่ครับ
มาเลยครับเรียนเชิญครับ
มาได้ที่บ้าน
บ้านดอนกอยตำบลหนองอีเฒ่าอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ครับต้อนรับตลอดเวลาเรียนเชิญมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาหาความรู้มาหารายได้มาหาโอกาสดีกว่านั่งหายใจถิ่มซื่อๆครับ
สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมและพี่ตีบขออนุญาตลาไปก่อนละครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ